มาเล่นแต่งหน้าตุ๊กตาด้วยเครื่องสำอางเด็กกัน
มาดูชั้นแรกกันนะคะ ชั้นนี้ก็จะเป็นอายแชโดว์แล้วก็ลิปกลอสสีน่ารักมาก ชั้นแรกนะแพรแอบระบายให้ดูนะ ตรงนี้เป็นที่ทาตา ตรงนี้เป็นลิปนะคะทุกคน และชั้นที่สอง blush on เอาไว้ปัดแก้มนั่นเอง สีที่ปัดแก้มนะมี3สี แต่ว่าสีนี้นะเหมือนจะเป็นแป้งมากกว่านะคะ เป็นแป้งทาหน้า และชั้นที่3ก็คือเจลทาเล็บนั่นเอง มาแต่งหน้าให้ตุ๊กตากันนะคะ แพรจะทา ตาเป็นสีฟ้า นี่ ตาเป็นสีฟ้า สวย อีกข้างหนึ่งนะคะ เจ้าหญิง อุ๊ ทำไมไปอยู่บนคิ้ว ว่าตาย นี่ สวย เสร็จแล้วก็จะทาสีม่วงด้วยตรงนี้ ให้เป็นแบบไล่สี ฟ้าม่วงม่วงฟ้า ไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ อึบอึบอึบ นี่ สวยงาม เปิดในชั้นที่สอง อึบ ว้าว มาทาแก้มกัน ทุกคน ทาแก้มนะคะ ใหญ่จะ ผสมสองสีเลย อันนี้เป็นสีที่ ทาที่หน้าของเราก็ได้นะคะ นี่มีแก้มสดใสขึ้นมาแล้ว อีกข้างหนึ่งด้วย สวย สวยจังเลย เย่ มาทาลิปกลอสกัน เอาสีแดง โอเคสีแดง น้องก็บอกจะทาสีแดงนะคะทุกคน ได้ค่ะคุณผู้หญิงรอแป๊บนึงนะคะ นี่มันจะมี glitter ให้ปากวิ้งวิ้งนะคะ เข้าฟันไปแล้วหนึ่ง ชิบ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  สวยจังเลยค่ะ นี่ สวย ว้าว เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าขอมาทาเล็บก่อนนะคะ ว้าว สีชมพู ก็จะ ใช้ผู้การแตะ สีนะคะ แล้วก็ ทาเล็บให้คุณผู้หญิงกันนะคะ อุ๊เลอะเช็ดก่อนนะคะ อ้าว อันเก่าก็หายไปด้วย สวยงามค่ะ เสร็จแล้วค่ะคุณผู้หญิง